ครับ สวัสดีครับ จะมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้เราก็อยู่ในแอปนะครับไทยเชสดูเอลนะครับ มาพบกับผู้เล่นนะครับที่มีเรตติ้งครับ 1,600 กว่าๆนะครับ ก็ สีขาวขึ้นหมากแปลกๆนะครับ ครับ ไปครับ มาซ้ายไปเลยนะครับ เป็นเบี้ยคู่กลางนะครับ เบี้ยคู่กลางก็มาเสริมไปอีกหนึ่งตัวนะครับ โคนขึ้นไปนะครับ สีขาวเลือกที่จะขึ้นในรูปแบบนี้นะครับ เพราะว่า ขึ้นอีก2ทีก็เปิดหมากครบเรียบร้อยนะครับ อาศัยว่าเปิดหมากได้ไวนะครับ โดนกินนะครับ ไปครับม้าเปิดเข้าไปครับ กินตัดตำแหน่งนี้ครับ ไปครับ ม้าเทียมมานะครับม้าเทียม ตำแหน่งต่อไป ไปครับ ทิ่มใส่มานะครับ ทิ่มใส่มาในตำแหน่งนี้ก็ ถอยม้ากลับมาดีกว่านะครับ กลับไปครับ เดินม้ามานะครับต้องการให้สร้างบ้านนะครับ เราก็คบเด็กข้างสร้างบ้านหน่อยนะครับไปครับ ต้องการสร้างบ้านเราก็สร้างให้เลยนะครับ มาแล้วครับตำแหน่งนี้ก็ <coughs> ขยายนะครับ ขยายม้าขึ้นไปครับ ตำแหน่งนี้ ถ้าเขาเดินม้ามาจับเรานี่มีปัญหานะครับ พูดถึงนะครับต่อไปครับ เดินไวไปนิดนึงนะครับ เสริมโคนขึ้นไปก่อนครับม้ามาแล้วครับ ม้ามาก็ กดไว้หนึ่งทีนะครับ ขุนหลบครับ ขุนหลบไปแล้วก็ ตำแหน่งนี้เราเอายังไงดีนะครับ โยนม้าขึ้นไปดีไหมนะครับ โยนม้าขึ้นไปนะครับ ไปครับ เอาม้าขึ้นไปเกาะกลเฉยๆนะครับ กินนะครับ เราก็ได้ค้ำสูง2ตัวนะครับ <coughs> เปิดเบี้ยตำแหน่งนี้มาแล้วนะครับ ก็ ไปนะครับ โคนขึ้นหาเลยครับ กินนะครับ กินตำแหน่งนี้ก็ ยอมเสียให้เรานะครับไปครับ กินไปก่อนนะครับ นะครับพอกินจังลุกนะครับก็ เรามีต่อเป็นต่อม้านะครับ โคนไปครับ ตอนนั้นเราให้ไปเลยนะครับกินเขากินจังลุกเราก่อนนะครับ คนกินเบี้ยไปครับ ตอนนี้ก็เป็นสักนะครับสักม้าสักโคนครับสู้กันนะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับ ก็คงเอาเรือนะครับ เอาเรือออกมาดีกว่านะครับ ไปครับ ต่อเรือนะครับ ไปครับขึ้นขุนครับ กินครับ ต่อเรือนะครับ ต่อเรือนี่เราไม่สนใจนะครับ นิ่งไว้นะครับ มาผูกเบี้ยไว้ก่อนครับ <coughs> ขุนมาแล้วครับ ขุนมา มาไปครับ นะครับตำแหน่งต่อไปก็ เสริมไปด้วยเม็ดนะครับ ถอยม้านะครับ นะครับ ม้าไปค้ำไว้ก่อนนะครับ ขุนต้องเอาไปผูกนะครับ ต้องเอาขุนไปผูกนะครับก็ ตำแหน่งต่อไปเราจะเดินอะไรดีนะครับ โคนครับ โคนไปเลยดีกว่านะครับ ไปครับ เอาโคนมาต่อนะครับ <coughs> ต่อตำแหน่งนี้ก็ ขึ้นไปเลยครับ กินดีกว่านะครับ ไปครับ เราก็เป็นประเภทนะครับหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะครับ เม็ดเสริมขึ้นไปครับ เปิดขุนลอยๆเลยนะครับเปิดขุนลอยๆนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ กินกินกินอ่ะ เอาเรือมานะครับ ขยับไปหนึ่งตานะครับ ตำแหน่งต่อไปก็ขยับขุนนะครับ เดินเบี้ยขึ้นมาครับ เดินเบี้ยขึ้นมา นะครับ ถอยม้ามาก่อนครับ อันแน่นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ จะมากินนะฮะมากินเราก็คงไม่ให้กินครับ ผูกไว้ เอาเรือออกมาครับ <coughs> เอาเรือออกมานะครับ ก็เราให้กินครับให้กินดีกว่าจะได้เอาเรือออกไปเล่นได้นะครับ ต้องการเอาเรือออกไปเล่นมากกว่านะครับ หรือว่าจะลุกกินเรือกับเรา เรามาว่ากันอีกทีนะครับ ไปครับ กินนะครับ กินก็ไปครับ จับโคนไว้ก่อนครับ ลุกนะครับ ลุกก็ถอยนะครับ หงายนะครับ ขยับเรือมาหนึ่งตาครับ ต่อเรือนะครับ ต่อเรือก็โอเคนะครับ เรากินเบี้ยนะครับ กินเบี้ยแล้วก็ ตำแหน่งนี้เรากด ดีไหมนะครับ ลุกไปหนึ่งทีครับ นะครับลุกไปหนึ่งทีนะครับก็ กดไว้ครับ นะครับ ตำแหน่งนี้ก็ไปครับ นะครับ โอ้ไม่ไปไม่ได้นะครับตำแหน่งนี้นะครับ <coughs> เบี้ยฟรีๆนะครับหนึ่งตัวนะครับ ไปครับ ต้องวัดกันตรงปลายกระดานนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ คู่ต่อสู้นะครับคงคิดว่า ตามหลักนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเป็นรองจริงๆแล้วสี ไม่ได้เป็นรองนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ เอาม้านะครับ ขึ้นไปก่อนนะครับ ปลูกไว้นะครับ เพราะตอนนี้เราไม่ต้องการให้โคนนะครับได้กลับมานะครับก็ขยับไปครับ ถอยเม็ดไปนะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก็หมากจะได้เบียดหน่อยๆนะครับ ต่อเรือนะครับ ก็ <coughs> ขอโทษนะครับ จะทำให้การเอาชนะกันเนี่ย ยากขึ้นนะครับ การต่อเรือนะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็นับตัวหมากของสีดำก็มีอยู่5ตัวนะครับ 2 4 6สีขาวมี6ตัวนะครับ เรายังไม่สนนะครับ ไปต่อนะครับ เดินขุนขึ้นไปนะครับ เอาโคนโยนขึ้นมานะครับ โคนโยนขึ้นมา ก็น่าจะกินนะครับ ถ้าเราไม่กินก็จะปักมาตรงๆนะครับ กินครับ นะครับ ถ้าเอาเบี้ยกินเราจะหงายลุกก่อนหนึ่งทีนะครับ หงายลุกก่อนหนึ่งที หรือว่าไม่ลุกนะครับ หงายลุกก่อนหนึ่งที ไม่หงายนะครับ อยู่เฉยๆอ๋อ กินมาตัวนี้เขาจะจับกิน กินกิน โอเคครับ ขุนไปก่อนครับ ขุนต้องไปให้ไวนะครับ โอ้เจอเบี้ย5ใบนะครับ อาจจะแพ้ได้นะครับ ไปครับ ตำแหน่งนี้ก็ ไปก่อนนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ ขยับนะครับ กินเบี้ยก่อนหนึ่งตัวนะครับ ไม่ยอมกับเรานะครับ ก็ไม่ยอมเราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ นะครับ จะให้2ตัวนี้มีฤทธิ์นะครับ ให้2ตัวนี้มีฤทธิ์ไม่ได้นะครับ ก็หงายนะครับ ลองหงายดูนะครับ หงาย หงายเขาจะขึ้นมานะครับ หงายเขาขึ้นมา ขุนไปดีกว่านะครับ ขุนไปดีกว่านะครับ <coughs> ยอมให้เขาหมุนตัวไหมนะครับ ไปครับ ไปครับ เปิดให้โอกาสให้สู้กันไปเลยนะครับ จะเผื่อจะขัดอับได้บ้างนะครับ นะครับ ลุกไปหนึ่งทีครับ นะครับ ลุกไปหนึ่งที ตาต่อไปเราเดินอะไรดีนะครับ เขาก็จะมาไล่เรานะครับ ผมก็เป็นขุนนะครับ <coughs> ขุนไปก่อนนะครับ มาดูนะครับว่า เราจะสามารถทำจนได้หรือเปล่านะครับ ม้าไปครับ ผู้เล่นนะครับก็น่าจะไม่ทันนะครับตาต่อไปนะครับก็จะเดินม้านะครับหรือไม่เราก็เอาเบี้ยไปขัดอับนะครับ จะเดินม้าไปก่อนเนี่ยเขาเดินเบี้ยหงายขึ้นมาเราเดินม้าไปก่อน หรือว่าหงายเราเดินม้าขึ้นไปแล้วเราลุกนะครับลุกแล้วขุนดำต้องเข้ามุมนะครับเราเบี้ยหงายลุกจนครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับแล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ